อิจฉาจังเลยวันนี้ดีใจที่ได้มาพบ
แต่เราดีใจที่สุดนานๆที่เจอมีทีหนึ่งน้อยอยากให้
จังเลยตั้งแต่นี้ตั้งโควิดไม่ได้เจอกันเลยนะ
เสื้อสวยพรมน้ำหน่อยไหม
มีซื้ออันนี้
ถามจริง
มีจะซื้อจริง
อ๋อ
อยากได้อะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เขาไม่พูดไอ้ที่ฉันก็ต้องพูดก่อนนะ
คือหนูแม่คือจริงๆเรายืนอยู่พักนึงแล้วค่ะแต่แม่เอ๊ะฉันจะอยู่ตรงนี้ดีหรือฉันจะอยู่ตรงนี้สลับกันไปสลับกันมา
แม่ต้องเรียงตามสีเสื้อให้มันแบบ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
สลับ
เขารู้ตั้งนานแล้ว
นึกว่าต้องเรียงตามอายุ
น้องหวานเปิดที่หน่อยจะบอกว่าวันนี้นะคะ เราก็พาออกมาเที่ยวข้างนอกกันบ้างเนาะแล้วก็มาที่ที่แบบสวยงามมีดอกไม้นะคะแล้วก็มีอาหารอร่อยอร่อยคาเฟ่มีขนมมีอะไรชื่อว่า Flora di Cafe แม่ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไร Flora di Cafe
แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นมีแขกรับเชิญพิเศษที่หลายๆคนแบบว่าเรียกร้องอยากจะเจอมาด้วยนะคะ
จริงๆท่านคือ
ใคร
ประธานของแก๊ง
เดี๋ยวเพื่อนไปพามาก่อนนะ
เหรอ
สวัสดีค่ะ โอ้โหเห็นอิจฉาจังเลยวันนี้ดีใจที่ได้มาพบ
แต่เราดีใจที่สุดนานๆที่เจอมีทีหนึ่งเนาะอยาก
จังเลยตั้งแต่นี้ตั้งโควิดไม่ได้เจอกันเลยนะ
เสื้อสวยพรมน้ำหน่อยไหม
จากนี้มาอยู่ห้องนี้มีจะกลืนไปเลย
จริงๆแล้วท่านคือประธานของแก๊งค่ะ
ใช่ค่ะดูแลเรามาตั้งแต่20 กว่าๆค่ะตอนนี้ก็แค่ 30 กว่า
ตอนนี้ อะไรตอนนี้พี่กา70แล้วค่ะท่านผู้ชม
นี่ก็ขึ้น83แล้ว
เหรอคะหูดูไม่น่าเชื่อเลยค่ะดูไม่ถึง
73บนล่างแม่
ค่ะวันนี้นะคะก็ป้าใหม่ก็คือมาอยู่กับเราตามคำเรียกร้องของทุกคนเลยแล้วก็เป็นช่วงแบบช่วงเวลาดีๆปีใหม่กันก็เลยแบบนะคะป้าใหม่มาก็จะได้เนาะอุ่นใจวันนี้เราอยู่ที่ Flora di Cafe นะคะคือเขาจะเป็นคาเฟ่แล้วก็มีอาหารมีกาแฟอร่อยอร่อยมีขนมด้วยนะคะ
แล้วก็มาไม่ยากด้วยเนาะ
ใช่
ซอยมายาลาบนะเข้ามาเดี๋ยวก็
มาให้ได้สองทางเลย
ใช่ไหมคะ
มีดอกไม้สวยๆเยอะเลยนะ
ใช่
เดี๋ยวว่าจะจิกสักช่อหนึ่งแล้ว
คือเขาว่ามีดอกไม้ประดับเต็มร้านเลยเพราะจริงๆเขาอ่ะมีธุรกิจนำเข้าดอกไม้ค่ะก็คือเป็นดอกไม้ประดิษฐ์เพราะฉะนั้นใครที่แบบ
ประดิษฐ์ที่เหมือนจริงอะนะ
เหมือนมากสวยมากใครที่อยากเหมือนกับว่าให้เขาไปตกแต่งอะค่ะที่ร้านหรือว่าที่ออฟฟิศหรืออะไรที่จัดอีเวนต์อะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะเดี๋ยวจะพาชมแล้วก็บอกเลยว่าสวยจริงๆแล้วก็
ชอบมากเดี๋ยวซื้อกลับบ้านด้วย
ได้คือจะมาที่นี่แล้วมาซื้อก็ได้นะ
ใช่
เดี๋ยวไปดูกัน
ได้ค่ะไป
คือมุมเนี้ยเขาก็จะมีเป็นมุมดอกไม้ทั้งหมดเลยนะคะ คือทั้งร้านเนี่ยมีดอกไม้เต็มไปหมดเลยแล้วแต่มุมมาดูมุมนี้ก่อนแม่แม่เพลินมากไม่สนใจหมดเลยอะ
วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์ยิ้มให้กันในวันปีใหม่เกิดเตือนเรื่องใดจนให้กัน
เก็บเก็บเก็บ
โยยังไม่ได้เขาอะตกแตกอะ
มีซื้ออันนี้
ถามจริง
จริง
มีจะซื้อจริง
อ๋อ
โยเบาได้เบา
เนี่ยในนี้ก็จะมีชอบแบบสีไหนแนวไหนดอกแบบว่าดอกกุหลาบดอกทานตะวันอะไรอย่างเงี้ยมีหมดเลย จัดมาเป็นกระเช้ามาเป็นแจกกงแจกการให้อุ้ยสวยสีสวยๆเนอะ
ประดิษฐ์ที่เหมือนจริงมาก
คืออันนี้ฮะชอบสวย
สีนี้ก็
นี่ดูสิน่ารักเอาจริงๆพูดจริง
อ้าวจิ๋วพูดจริงเหรอคะ ไม่มีดอกหน่อยเหรอคะ
ไม่ชอบของใบใบเขียวๆ
อ๋อ
ดูแล้วมันเหมือนสดชื่นดี
ใครชอบใบไม้ก็มี
น่ารัก
อันนี้ดอกเขาเรียกว่าดอกอะไรคะ
ไม่รู้จักได้
ๆสาขาสวยจัง
นั่นดอกอะไร
เสียบไว้อยู่ในรู
ฉันอยากจะรู้ว่าดอกไม้นั้น
ก่อนที่แม่ๆจะสนไปมากกว่านี้นะคะ เดี๋ยวพาไปกินกาแฟ
เออไป
อะไรอย่างนี้ดีกว่า
มีเค้กไหมอ่ะ
มีค่ะ ไปดีกว่าค่ะเอาแม่ไปไหนอะเอาไปไหน
เอาไปยัง
มีให้ไปถาม
อ๋อโอเค
อาก้อยว่าน่าจะแตกก่อนได้ซื้อ
หนูก็ว่ากันเลยค่ะ
นี่งานไม่หารนะคะ
ตอนนี้นะคะอาหารก็พร้อมเต็มแล้วนะคะ เดี๋ยวมีเครื่องดื่มอีก แต่ว่าตอนนี้ข้างหน้าแบบน่าทานทั้งนั้นเลย
เออหน้าตา
เหมือนเรานั่งทานอยู่แบบกลางสวนดอกไม้เลยค่ะ
ใช่เหมือนเลย
ก็ได้บรรยากาศสดชื่นไปอีกแบบเนอะแล้วก็อาหารเนี่ยหน้าตาดีทั้งนั้นเลยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้างนะคะ ด้านนู้นตรงนู้นเลยจะเริ่มด้วยเป็นซุปเห็ด forest mushroom ซุปนะคะแล้วก็อันนั้นจะเป็นเหมือน pork cordon bleu
อ๋อ
ใช่ค่ะ ก็คือเป็นแบบสอดไส้ด้วยแฮม แล้วก็ชีสอะไรอย่างเงี้ยปกติเราจะเห็นเป็นไก่ อันนี้เขาเห็นเขาทำเป็นหมูนะคะ ส่วนด้านนี้ค่ะก็จะเป็นสปาเกตตี้ ใครที่แบบไม่ชอบครีมซอสก็จะถูกใจ เป็นเหมือนแบบเอาไปผัดแบบว่าเหมือนแบบผัดแห้งอะนะคะ แล้วก็ผัดกับ olive oil แล้วก็มี
แล้วก็มีกระเทียม
แล้วก็รสเผ็ดๆหน่อย เป็นแบบว่ามีพริกมีกระเทียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และ
อันนี้เป็นแซลมอนสเต็กใครที่แบบรักษาสุขภาพ
อาอีทอาอีท
อาอีทเลยนะคะแซลมอนสเต็ก
และอันนี้น้องขวาน
อ่ะด้านนี้จะเป็นเนื้อค่ะ เป็นเหมือนว่า meatball and bomb ก็คือเป็นเนื้อผสมหมู แล้วก็เหมือน wrap เบคอน แต่ถ้าด้านนี้จะเป็นไก่ เป็นแบบ chicken combo แล้วก็เขาเอาไปเหมือนไปอบกับน้ำตาลทรายแดง แล้วก็เอามา wrap กับเบคอนอีกที อย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ได้เลยเป็นหน้าตาสวยมากนิสัยเป็นยังไง
ได้ เลยค่ะได้
นิสัยจะดีป่ะจ๊ะ
นิสัยดีเหมือนเราแหละค่ะ
เดี๋ยวเราดูนิสัยนิดนึง
แม่ไม่สนใจเราเลย ไม่มีใครสนใจ
ค่ะ
นี่ต้องหน่อยนึง
มันเหมือนเกรวี่เลย
เกวี่ค่ะ
ใช่เอาแม่เอาอะไรแม่ทนไม่ไหวถึง
เออ ไม่ไหวโยบอกไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
เอาไม่เอาหนังไม่เอาหนัง
เอาจานนี้ไปเลยพีท
จริงๆที่เนี่ยเขาเป็นสตูดิโอถ่ายภาพถ่ายงานอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ เขาเนี่ยจะมีที่จอดรถอยู่หน้าร้าน แต่ว่าวันจันทร์มาปิดนะ เราก็เปิดตั้งแต่เช้าเลยค่ะตั้งแต่ 10โมงครึ่งถึง2ทุ่มก็มากันได้
นี่ค่ะอร่อยมาก
ใช่มีนี่นะเป็นไงฮะซุปเป็นไง One more
สุดยอด
One more
โอเค
โอเค one more
เมนูหมูค่ะ หมูเหมือน cordon bleu แล้วก็มีแฮม มีชีส เราต้องทานตอนนี้ดีค่ะ เพราะว่าถ้าเผื่อทานเย็นๆแล้วเดี๋ยวจะอ้วนเนาะ
ก็เห็นตอนเย็นๆที่ค่ะก็ทานแบบนี้อีก
พูดหลังไมค์
อร่อยหอมด้วย ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มเลยนะ อร่อยแล้ว รสชาติมันเข้มข้นอ่ะ มันรสชาติมันไม่จืด มันเข้มข้นแต่เป็นเข้มข้นแบบว่าเหมือนเรากินอาหารฝรั่งที่มันแบบอร่อยอร่อยอ่ะถูกปากคนไทยอ่ะ อร่อยไหมคะแม่แม่
มากอร่อยเมื่อไหร่ก็ดูสิเคี้ยวกันทุกคนเหรอ
เงียบมาก
สมัยสาวๆในกลุ่มนี้ใครเป็นแม่ครัวคนหลักครับ หรือว่าแม่มีทำให้กินฮะตอนเป็นสาว
ไม่ทำเป็นป้าแจ๊
มีป้าแจ๊
มีแม่ครัวค่ะ
คือของเราเนี่ยพอตื่นเช้าขึ้นมาทั้งชุดนอนเลยค่ะไปอยู่บ้านมีหมดเลยค่ะ
แม่แม่ก็คือจะไปอยู่บ้านป้าไหมกัน
ตอนนั้นหนูยังไม่เกิด
ใช่หนูไม่ทันนะคะ ยังไม่เกิด
ก็ไปสังสรรค์กันอยู่บ้านมีลูกกินอาหารกันแบบโอ้โหพี่แบบ
คุณโยเนี่ยแหละค่ะเป็นคนตั้งชื่อมีว่ามีไปล้อใครนะเรียก
มามีมามีล้อใครสัก
เนี่ยคนนี้เป็นคนตั้งว่ามามีค่ะ
มีนี่มาจากหม่ามี
ค่ะมามีคือเนี่ยคุณทัศวรรณเนี่ยเป็นคนตั้ง คุณดวงใจก็เช้ามาตอนนั้นก็ยังทุกคนเนี่ยยังไม่มีเรือนกันเลย ยังโสดหมดโสดซิงซิงด้วย
สมัยก่อนฮอตกันไหมคะ
ฮอตมากตั้งเป็นแก๊งที่บ้านนี่ยังขาดพี่จิ๋มไปเนาะ
ใช่
เราก็มีความสุขกันเราสนุกเฮฮาพอทานเสร็จแล้วก็หันไปหลับกันหมดแล้ว
แล้วบางวันก็จัดกระเป๋าเสื้อผ้าแล้วก็นอนบ้านมีเลย
แล้วถ้าเผื่อว่าช่วงไหนออกงานนะคะมีก็เอาเสื้อผ้ามาแล้วเครื่องประดับก็ขอยืมหมด
ไปติ๋วเขาก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ไปต่างประเทศคนนี้เดี๋ยวไปฮ่องกง
ก็ดิ้งอยู่ด้วยกัน ไปถ่ายหนังก็อยู่ต้องอยู่ด้วยกัน
แม่ก้อยก็ไม่มีอะไรค่ะแม่ก้อยเขาก็เป็นคนที่มีระเบียบเหมือนเดิมอย่างนี้แหละค่ะ
สมัยก่อนอะก้อยปากแดงไหมคะ
ไม่เลย
ไม่แดงค่ะไม่แดงเลยค่ะ
ปากหมาอย่างเดียว
โต๊ะนี่แบบว่าร่องไปเยอะเลยอาหารหายไปเยอะแม่เคี้ยวอยู่เลยอ่ะ
อร่อย
อร่อยมาก
แต่อร่อยจริงๆถูกปากทั้งแบบวัยอย่างแบบเนี้ยก็ถูกปากแล้วก็วัยอย่างแม่แม่
รสจัด
เอาแม่เหมือนจะพูดอะไร
ไม่ก็บอกว่าอะไรมีอะไรมั่งก็ดู
ยังเขายังไม่ได้ถาม
ยังไม่
เอากลัวลืมแอปเปิ้ล
แล้ว
กีวีแล้วก็เมลอนค่ะ แล้วก็แต่งเสริมความงามด้วยส้ม
นี่ดูแก้วส่วนตัวของเขายังเต็มอยู่เลย แต่แก้วอาอีน่ะอาอีก็ยังไม่ได้ดื่มเลย แล้วก็มีคนข้างๆเนี่ยบอกว่ามาขอชิมหน่อยดิ
ขอชิมนิดนึง
แล้วยุบเลยเนี่ยถ้าแผ่นดินไหวนะโยนนี่มัน7 ลิตรเลยนะ
เพื่อนได้ยินว่าขอชิมนิดนึง
ก็นิดนิดมันนิดของ
นั่นนี่เหรอดูดก็ไปครึ่ง
แม่
อิ่มแล้วค่ะ
ขออนุญาตถามแบบว่าแม่ว่าอิ่มหรือยังเพราะว่าทุกท่านเนี่ยอิ่มกันแล้วยกเว้นแม่
ก็ได้อิ่มก็ได้
โอ้ อ่ะแล้วก็เนื่องในช่วงนี้เป็นปีใหม่เราก็เลยเหมือนแบบว่าพาคุณผู้ชมมาแบบร้านสวยๆอาหารอร่อยอร่อย ขออนุญาตให้ป้าใหม่นะคะอวยพร
รับ
เนาะรับพรจะได้แบบเราก็รับไปด้วย
รับพรเลย
อวยพรปีใหม่
การขึ้นปีใหม่นี้นะคะ ขอให้ Mom and Me มีเรตติ้งสูงๆ และทุกคนก็มีความสุข และขอให้ทุกคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งทุกคนทุกคนทุกคน
เอาหลายๆใบ
สาหลายๆใบเลย
แล้วก็ส่งต่อพรดีๆของป้าใหม่ให้ทุกคนเลยเนาะที่ดูเรา
รับกันไปด้วยรับ
เชิญนะคะรับร่วมกันนะคะ
ให้อีกคนนึงให้พรให้ทุกคนรับ อยากได้พรดีๆ แล้วที่ไม่วนเวียนเนี่ยก็เอาดวงใจเลยค่ะ
ก็ขอให้แฟนๆ รายการ Mom and Me Story ให้สวทุกๆท่าน แล้วก็ให้ทุกชีวิตบนโลกใบนี้ได้สุขกายสุขใจ ใจใสใจสบาย ให้เหลือเก็บเหลือกินเหลือใช้ ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ แล้วก็ให้ครอบครัวสุขสันต์ทุกๆท่านเลยนะคะ
สาธุ
เห็นไหมบอกแล้วดวงใจ
ทุกประการ
ก็อยู่กันมาเราก็อยู่นะปีกว่าเอ๊ะปีกว่าไหมประมาณนั้น
ประมาณ
เนาะแม่เราอยู่กันมาเท่าไหร่
อยู่มาตั้งแต่เกิด
บอกว่าขอให้แบบว่าคุณผู้ชมก็อยู่กับเราต่อไปนะคะเราก็จะแบบ
ตามเราต่อไป
ใช่มีความสุข
ไปด้วยกัน
ไปด้วยกันนี่แหละก็วันนี้อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งกิ้งกิ้ง Mom and Me Story
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะโชคดีมีสุขมีทรัพย์
Happy New Year รวยๆทุกคนนะคะ
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้ บรรดาเราท่านรื่น